ดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ครับ เรื่องของมาเก๊าแปดแปดแปด เว็บพนันออนไลน์ยังคงเดินหน้าต่อเนื่องนะฮะล่าสุดการปฏิบัติการในครั้งนี้ อี พี ที่หกแล้วครับ มีการลงพื้นที่จุดเป้าหมายสำคัญเพื่อไปตรวจสอบทั้งหมดสามจุดด้วยกันสองจุดแรกอยู่ในกรุงเทพมหานครและอีกหนึ่งจุดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับก็มีการติดตามนักแสดงแล้วก็แรปเปอร์ครับที่ร่วมแต่งเพลงร่วมร้องเพลงในมิวสิกวิดีโอที่ทำให้กับทางเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือมิวสิกวิดีโอของ แรปเปอร์นะครับเป็นเพลงแรปของเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดที่ตำรวจเนี่ยนะครับนำมาใช้เป็นหลักฐานในการขอศาลออกหมายค้นที่พัก ก็เป็นสองสาวพริตตี้ที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรปเปอร์หนุ่มที่เป็นคนแต่งเพลงและร้องเพลงแล้วก็ร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการขยายผลมาจากการสอบปากคำนักแสดงสาวคุณดิวอลิสราทั้งหมดสามจุดในจุดแรกไปที่คอนโดมิเนียมย่านบางเขนของนางสาวธัญการหรือเมย์ครับ ไปตรวจค้นภายในห้องพักเนี่ยปรากฏว่าไปพบมีเคตามีนอยู่ห้ากรัมครับ โดยที่น้องชายของนางสาวธัญการยอมรับว่าเป็นของเขานะครับ แล้วก็ยังมีการตรวจสอบอายัดรถลัมโบกินีสวมทะเบียนปลอมอีกหนึ่งคันครับ ก็ต้องนำไปตรวจสอบครับว่าเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์เกี่ยวกับเว็บไซต์มาเก๊าแปดแปดแปดนี่หรือไม่นะครับนี่จุดที่หนึ่ง จุดที่สองครับไปที่บ้านพักย่านทุ่งครุนะครับ ของนางสาวมิราตำรวจยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาเพื่อทำการตรวจสอบ ส่วนอีกจุดหนึ่งจุดที่สามนี่เป็นบ้านของนายอนุวัฒน์หรือเกียร์นี่เป็นแรปเปอร์หนุ่มครับอยู่ในพื้นที่อำเภอพังโคนที่จังหวัดสกลนครนะครับ ทั้งนี้ครับพริตตี้สาวสองคนนั้นรับสารภาพว่าได้รับการติดต่อให้ไปถ่ายจริงตั้งแต่เมื่อปีหกสองแต่ก็ไม่รู้ครับว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีนะครับ